มาค่ะ วันนี้น้ำอิงพามาคาเฟ่ร้านอาหารลับๆ
ฮาลาล
อยู่ซอยรามคำแหง หกสิบแปด แยกหนึ่งขีดสามค่ะ ชื่อร้านฮิชชี่ที่นี่มีทั้งของคาวและของหวานค่ะเมนูเด็ดที่แนะนำคือเป็นคอฟเฟิลค่ะ
ค่ะ
มีความแบบกรอบนอกนุ่มในและที่สำคัญคือวิปครีมเขาอร่อยมาก และเมนูที่มาแล้วต้องสั่งคือสตรอเบอรี่นมสดวิปครีมเสาไฟฟ้าแก้วนี้เลยค่ะ อลังการมากวิปครีมให้เยอะมากๆเลยค่ะ ถ้าสั่งเมนูน้ำที่นี่ต้องเพิ่มวิปครีมเลยนะคะ อร่อยมากยังไม่พอค่ะเมนูบานอฟฟี่ร้านนี้เครื่องแน่นให้เยอะ
ยัง
รสชาติกลมกล่อม เมนูนี้น้ำอิงชอบมากกันต่อที่เมนูเซตรวมของทอด
ไป
มีทั้งไก่ทอดโดนัทปลา
ค่ะ
นักเก็ต และไก่จ้อ
ทอดมาแบบร้อนๆเลยค่ะ
และเมนูผัดผงกะหรี่เนื้อจานใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะ บอกเลยว่าเมนูนี้อร่อยมากที่มาแล้วต้องสั่งคือกุ้งคลุกพริกเกลือค่ะ
เมนู
บอกเลยว่าหอมกระเทียมกุ้งตัวใหญ่ๆเด้งๆแบบนี้เลยค่ะ ร้านนี้อร่อยทุกอย่างทั้งของคาวของหวานแนะนำต้องมาลองนะคะ